สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาพบกับช่อง fromff เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอ่อบอกกิจกรรมล่วงหน้านั่นเองนะ โอเคนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้านะ เออ ที่อัดนะ โอเค ก็ อย่างแรกก็กดเข้าไปตรงกิจกรรมเลยเนาะ นี่นะท่านผู้ชมก็มาดูตรงคำว่าภารกิจเงามืด คืบคลานหรือเปล่า อ่า อันนี้นะท่านผู้ชม นี่เนาะสองอันนี้นะท่านผู้ชม ก็รางวัลใหญ่ของเราก็จะเป็นเจ้าชุดตัวนี้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าเท่มากๆนะ เออ เท่มากๆเลยเนาะ เป็นแนวชุดแบบฮาโลวีนปะเออ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราต้องทำกันเลยเนาะ เออ สิ่งที่เราจะได้รับโทเค็นไอ้พวกนี้นะท่านผู้ชมก็คือการลงเล่นเกมนะทุกคน เล่นแบบ ถ้าจะเล่นโหมดอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเนาะ แล้วก็กำจัดศัตรู ลงเล่นเล่นกับเพื่อนก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม แล้วแล้วเราก็ทำการเอาโทเค็นเนาะมาแลกนั่นเองนะท่านผู้ชม กิจกรรมเนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องศพนะทุกคน เป็นกล่องศพแบบฮาโลวีนอะเออ มาในธีมแบบไดโนเสาร์ปะ <laughs> ประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะท่านผู้ชม